วันนี้ก็มีคำถามมา ถามว่านิวรณ์ห้า กับมารห้าฝูงสัมพันธ์กันอย่างไร มารห้าฝูงก็มี ขันธมาร มัจจุมารเทวบุตรมาร อภิสังขารมารแล้วก็ อะไร ขันธมาร ในส่วนของ นิวรณ์ธรรมเนี่ย เป็นส่วนของ กิเลสมาร เป็นส่วนของกิเลสมาร เป็นส่วนของ ฝ่ายอธรรม มันเป็นเจตสิก เจตสิก ของอกุศลจิต คำว่าเจตสิกนี้คืออารมณ์ของจิต จิตอันเป็นอกุศล เวลาจิตอันเป็นอกุศล เกิดขึ้นเราก็จะยินเสียง เสียงอยู่ในใจของเราเสียงที่ยุยง ยุลงเรา ปั่นเรายุยงเรา ให้ทำอย่างนั้นให้ทำอย่างนี้ เสียงภายในที่เสี้ยม แต่ว่าเสียงอ่ะ มัน แค่มีเสียงชี้นำถ้าไม่มีอารมณ์มันก็ทำไม่ได้ มันต้องมีอารมณ์ประกอบด้วยนะ มีเพื่อนยุยงให้เรา โกรธคนนั้น แต่ถ้าเราไม่มีอารมณ์โกรธเราก็ไม่โกรธ ชายหนุ่มเห็นหญิงสาว หญิงสาวเห็นชายหนุ่ม อารมณ์ จะเกิดความ ใคร่ได้ก็จะต้องมีอารมณ์ ของราคะ จึงเกิดความใคร่ ไม่งั้น ก็สักแต่ว่าเห็น ต้องมีอารมณ์ อารมณ์เนี่ยเป็นเครื่องตรึงจิต เขาก็ ต้องเอา นิวรณ์เนี่ยไม่ใช่ต้องเอา เจตสิก ทั้งหลาย จิต มันเป็นกุศลก็ต้องมีเจตสิก อารมณ์ของจิตที่เป็นอกุศล จิตที่เป็นกุศล ก็ต้องมีเจตสิกที่เป็นกุศล เป็นอารมณ์ นะอารมณ์อยากทำความดี ถ้าไม่มีอารมณ์เขาชี้นำให้ทำความดีก็ไม่อยากทำก็เฉยเฉย ไม่ เฉยเฉยจะทำความดีก็ต้องมีอารมณ์อยากจะทำด้วย เนี่ยไอ้ตรงนี้แหละ นี่ นิวรณ์ ก็เป็น เจตสิก ของ อกุศล ที่เขาจะใช้ ทำให้มนุษย์ ให้สรรพสัตว์ ถูกรบกวน ให้ทำความดีได้ยาก เราจะทำความดีเขาก็เอาอารมณ์นิวรณ์มา อารมณ์ของอกุศล อารมณ์นิวรณ์ เช่นยินดีในพอใจในกาม รูปรสกลิ่นเสียงนะ จะทำความดีจะนั่งสมาธิก็ยังมีความยินดีพอใจ ในรูปรสกลิ่นเสียง จะเจริญเมตตาธรรม หรือจะ ตั้งความปรารถนาดีให้เกิดขึ้น ก็เอาความหงุดหงิดขัดเคืองใจ เอาความขุ่นข้องหมองใจ จะให้ทาน รักษาศีล ก็ทำให้ ไม่มีอารมณ์ ที่จะให้ ด้วยความโลภ หวงแหน กลัวหมดกลัวอดกลัวจน นิวรณ์ห้า เป็นเครื่องมือของ จึงเป็นเครื่องมือของอกุศลจิต ในส่วนของ ส่วนของจิต อกุศลจิต ส่วนของกิเลสมาร กิเลสมารก็คือ จิตมารเมื่อเข้าสิง ก็เข้ามาพร้อมกายเวทนาจิตธรรมของเขา เป็นอะไรเป็น สัตว์นรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานที่ซ้อนลงมา ก็ขึ้นอยู่กับว่า ณขณะนั้นน่ะคลื่นของใจที่ตกต่ำมันตกต่ำในระดับไหน นิวรณ์ ก็ระดับนั้น เป็นเครื่องมือ เป็นเครื่องมือของจิต ที่จะปั่น มัน ปั่นให้มัน ตันนะ ให้ตัณหามัน ไม่ว่ากามตัณหา หรือ ภวตัณหาวิภวตัณหามันปั่นขึ้นมา ปั่นขึ้นมาเพื่ออะไร เพื่อที่จะให้เกิด อุปาทานต้องตัดสินใจกระทำการ จากการที่ชี้นำอกุศลชี้นำแล้วเขาก็ ปั่นขึ้นมา เอา นิวรณ์ จะเป็นนิวรณ์ กามฉันทะ หรือจะเอาความง่วงเหงาหานอน หรือจะเอาความขัดเคืองใจ หรือจะเอา ความฟุ้งซ่านรำคาญ หรือจะเอาความลังเลสงสัย เป็นเครื่องมือที่ใช้รบกวน รบกวนที่เป็นเครื่องมือที่อกุศลใช้รบกวน ก่อความวุ่นวาย สับสน โอลหม่านให้เกิดขึ้น ในจิต ภายในใจ ภายในใจของเรา จิตกับเจตสิกมันเกิดในใจ จิตมาร เจตสิก ก็เป็นอกุศลทั้งหลาย มีนิวรณ์ และอกุศลมูลทั้งหลาย เป็นเจตสิกเป็นธรรมเป็นอธรรม ที่ใช้ในการปั่น ให้เกิดตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหา เพื่อที่จะ ให้เกิด อุปาทานตัดสินใจที่จะต้องกระทำการเพราะตัดสินใจจะทำการมันจะต้องยึดมั่นถือมั่นเพื่อจะให้กระทำการนั้นสำเร็จ ใครอยู่เบื้องใคร จิตเจตสิกอันเป็นฝ่ายมานั่นแหละเป็นผู้ บังคับบงการให้ต้องทำให้สำเร็จให้ได้ อุปาทานความยึดมั่นถือมั่น ของจิตมาร โดยอาศัย นิวรณ์ ทำการรบกวนในการประกอบคุณงามความดีทั้งหลาย ให้กำลัง ในการประกอบคุณงามความดี มันไม่แรงกล้า แล้วถ้า กำลังของนิวรณ์มันมีมากมันก็จะทำให้ อกุศลมูล ที่จะใช้ในการบังคับ ให้กดเพื่อกดให้กดธาตุทำให้ตกต่ำ คือ process ต่อไปอะไรอย่างนี้ นี่ ก็มันสัมพันธ์กันอย่างนี้แหละ เมื่อตัณหาปรากฏ เมื่อตัณหาถูกบิ้วขึ้นมา ด้วย นิวรณ์ทั้งหลาย มันก็ ให้ มีการตัดสินใจกระทำการตามที่อกุศลชี้นำภพชาติชรามรณะภพ คือละอองสีดำ จะปรากฏ จะมีการแตกตัว เมื่อตัดสินใจกระทำการใดๆที่ เขาชี้นำนะ มลทินมันก็จะ ละอองสีดำก็จะแตกตัว เป็น ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเป็นปรมาณู แตกตัว ล้อมรอบตัวเรา แป๊บเดียวแค่นั้น จะดำมืด แค่ไหน ก็ขึ้นอยู่กับ ความ ระดับของ ปริของมลทินนั้น ยิ่งดำมืดใจก็ยิ่งตกต่ำมาก กายในกายจะปรากฏขึ้น เป็นกายสัตว์นรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน นะก็แล้วแต่ว่าภพ ละอองสีดำมันเป็นภพสีดำ ซึ่งไม่อาจมองเห็นด้วย ดวงตาแต่เห็นด้วยธรรมจักขุไม่อาจมองเห็นด้วยตัวดวงตาของกายมนุษย์แต่สามารถเห็นด้วย ธรรมจักขุของพระธรรมกายนี้เป็นคำกล่าวของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ธรรมชโย กายในกายปรากฏขึ้น เหนี่ยวนำพลังงาน คือบาปไหลผ่านเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ในขณะที่กระทำการ กำลังกระทำการ ในอันที่ผิดศีลผิดธรรมทั้งหลาย หรือ ในขณะที่ จะหนักจะเบา จนกระทั่ง กิจกรรมนั้นสำเร็จลงได้ ก็แล้ว ก็ได้ผลตอบแทนคือผังสำเร็จของฝ่ายบาป ทั้งหมดนี้จะถูกผนึก หลังจากสำเร็จแล้วก็จะถูกผนึก ในดวงบาป ดวงบาปที่สำเร็จแล้วอันประกอบด้วย พลังงานอันเป็นมลทินคือบาป อันเปี่ยมด้วยความทุกข์ พลังงานเป็นมลทินสีดำ เปี่ยมด้วยความทุกข์ภายใน ดวงบาปก็ เป็นดวงวิบัติ ซึ่งดำกว่าดวงบาป เป็นไปเพื่อทำลายสมบัติ และมีผังสำเร็จ ซึ่งจะเป็นไปตาม ผังสำเร็จ นี้ ทั้งหมดนี้จะถูกผนึกไว้ในดวงบาปที่สำเร็จแล้วแล้วก็ จะถูก นำไปเก็บไว้ในดวงธรรมของ กายมนุษย์ เพื่อที่จะไปวางบน จะถูกเอาไปวางในไทม์ไลน์ในอนาคตอันใกล้อนาคตอันไกลต่อไป อนาคตอันใกล้ก็ในชาติ นี้ อนาคตอันไกลคือก็ในชาติต่อต่อต่อไป อย่างนี้เป็นต้นนะ คงพอเข้าใจบ้างเนาะ
ครับผมท่านจะมีคำถามอื่นเพิ่มเติมไหมครับเรียนเชิญนะครับผม
จ้ะ ไม่มีถ้าไม่มีพระอาจารย์ก็ นำบูชาพระนะ
ครับผม
บูชาตั้งใจบูชาพระพร้อมกันนะทุกครั้งที่เราบูชาพระให้เราตึกนึกถึง พระรัตนตรัยภายในเมื่อเรานึกถึงท่านเราจะปรากฏแสงสว่างในกลางท่านท่านจะปรากฏแสงสว่างในกลางตัวเราอีกทั้งเราและท่าน จะปรากฏสว่างในกลางของพระนิพพานกลางของผู้รู้ผู้มีอานุภาพอันไม่มีประมาณนับอสงไขยพระองค์ไม่ถ้วน อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ พุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเราสวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ ธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ สังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา
เรียนเชิญทุกท่านตั้งใจกราบพระอาจารย์โดยพร้อมเพรียงกันนะครับกราบ กราบ กราบ
ขออานุภาพอันไม่มีประมาณของพระนิพพานทั่วธาตุทั่วธรรมอีกทั้งขอบารมีธรรมหลวงปู่หลวงพ่อคุณอาจารย์ขอได้โปรดเมตตาปกป้องคุ้มครองดูแลรักษา พวกเราทั้งหลายพ้นทุกข์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัยให้มีดวงตาเห็นธรรมเข้าถึงและแทงตลอดในวิชาธรรมกายอีกทั้งมีมหาสมบัติอัศจรรย์มันเกิดขึ้นมากมายติดตามตัวไปทุกภพทุกชาติตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรมเทอญ
สาธุกราบขอบคุณพระอาจารย์มากๆครับผม
จ้า
อนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะครับสาธุครับ
กราบขอบคุณพระอาจารย์ครับ สาธุครับ
สาธุจ้า